อ๋อก็สวัสดีทุกผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมเดมอนนั่นเองซึ่งอุ้ย เริ่มมาเป็น impostor เลย oh my god โอเค ไปหา fake task ก่อนนะ ไม่นึกว่าเริ่มมาจะได้เป็น impostor เลยนะ โอเค fake task ที่ห้องนี้ โอเค กดปิดไฟ ปิดไฟ โอเค ปิดแล้วไปคิวอุ๊ฟลงท่อ อุ๊ฟสวยแล้ว สวยยัง <laughs> เราก็แกล้งดูกล้องก่อนก็แล้วกัน โอเค โอ้โห สี่สิบเอ็ดวิ โอ้ god ดูกล้องก็หยุด cooldown ด้วยนะ ไม่มีการ report โอเค โอ้ <laughs> ผมเดาว่าสีขาว อ้าว ไม่ใช่สีขาว report สีม่วง report อ้าว กด เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค มาดูกัน เดี๋ยวผมจะถามเขาก่อนนะว่าที่ไหน โอเค ที่ไหน เงอะ เงอะเงอะ งั้นเรา skip ก่อนนะ S K I B งั้นเรา skip ก่อนนะ โอ้โหหนึ่งร้อยกว่าวิ หนึ่งร้อยกว่าวิ โอ้ my god เฮ้ย กดผิด โอเค กดโหวต skip skip โหวตก่อนเพราะเราเป็น impostor ไม่นึกว่าเริ่มมาจะได้เป็น impostor เลยนะเนี่ย โอ้โหสีชมพู คิดได้ไง อ้าวสีม่วงโหวตตัวเอง อย่างมันเนี่ย สีขาวโหวตตัวเอง โอ้ my god สีขาว จะโหวตสีม่วงทำไม แต่ที่สงสัยคือทำไมสีชมพูถึงโหวตผมอะ โอเคไปทำทาที่ห้องไฟ เริ่มจากการทำการปิดไฟ รอดู จะมีใครมาไหม โอเค ลงท่อหนี โอเคเฮ้ยเมื่อกี้สีเหลืองเห็นหรือเปล่า ไม่แน่ใจ อ้าว player สีขาวแน่เลย cooldown อีกไม่กี่วิ เรามายืนจะตรงปุ่มเลยนะเพราะสิ เดี๋ยวถ้าเกิดมีใครจะมากดปุ่มเรากด Q ทันทีนะ ห้ามกดปุ่ม no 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 click button no click button no click no click button อึ๊บจ้ะ อึ๊บ อึ๊บ โดดหนีออกมา แกล้งทำเป็นอยู่ตรงนี้มาก่อน โอเคสวัสดีเพื่อน What บอกไปเลยสีชมพูน่าสงสัยนะครับ โอเค สีชมพูน่าสงสัย เนาะสีม่วง โอเค สีเหลืองกดโหวตแล้วสีน้ำเงินก็กด มาโหวตสีชมพู สีชมพูอยู่คนเดียวนะครับ น่าจะอยู่กับสีน้ำเงินมั้ง โอเค มาดูกันว่าว่า ผมจะชนะไหม เอาผมเป็น impostor ทำไมไม่รู้เหมือนกันทำไมถึงขำกับตัวเอง จำฟัก โอ้ my god หลงต้อ เราจะไปรอคิวตรงนี้เลยไหม โอเค โอเค เรารอคิวเลย วันที่นายอยากโดนคิวไหมเพื่อน เขาชื่อคิวด้วยนะ ไอคิว คิว เฮ้ย ปิดประตู ถ้าเกิดสมมติว่า เออ กดปิดประตูเลยได้ไหมเนี่ย ถ้าเกิดเขาซ่อมไฟเสร็จแล้ว โอเค กูดาว แล้วทำไมเขาไม่เปิดไฟอ่ะ เอาเขาไม่เปิดไฟ คิว ชนะทุกคน ชนะ เย่กดออกเลยทีเดียว เดี๋ยว กดออกไปได้ โอเค เล่น โอ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวหาแบบนี้กัน ลองเข้าแบบนี้ดู โอเค อ้าว สีน้ำเงิน สีแดง เอามาเลยสีแดง โอเค สีแดง มาเราดูกันว่าเราจะได้เป็นอะไร ไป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 ออกจากเกม อ๋อได้เป็น crewmate ไม่ได้เป็น impostor โอ้ my god แถมคราวนี้เดินช้าด้วย ทางน้อยนะ น่าจะทำไม่นาน โอ้ใช้ปุ่มเล็กมากเลย ปุ๊บตู้ โอเคชมพูกดปุ่ม โอเคนะ ใคร ไม่มีใครถูกฆ่าเลยสักคน อันนี้สีเหลืองพิมพ์นะ ถ้าเกิดผมอ่านผิดก็บอกก็คอมเมนต์นะ อ๋อหนึ่ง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 ศูนย์ศูนย์ใครอะใครคือหนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ อ๋อสีส้มเหรอ โอเค ผมโอเคสีฟ้าอ่อนนะ อืม ผมว่า โปรดตาม สีฟ้าอ่อนก็แล้วกัน โอเค เฮ้ยอ่านมาหกนาทีแล้วเหรอคิดว่าแป๊บเดียวเองนะเนี่ย มีคนชื่อเป็น ไอ ดี เค เนี่ยอะไรเนี่ย ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษนะครับ อ่าแล้วทำไมสีส้มกับสีฟ้าอ่อนไม่ยอมโหวตอะ โอเค หมายความว่ายังไง โอ้ แล้วเมื่อไหร่พวกนายจะโหวต เอ้ย คุยอะไรกันก็ไม่รู้นะนานมากเลย เนี่ยหนึ่งหนึ่งศูนย์มันน่าสงสัยไม่ยอมโหวตโอ้ my god เนี่ยจะเขาออกแล้วเนี่ย เอ๊ะออกหรือหลุดช่างเถอะ โอเคหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์โดนเตะละ โอ้สีเหลืองเลย อ่าสีเหลืองไม่ได้เป็น ไป ห้องโอโต้ ถ้าเกิดห้องอาวุธเนี่ยน่าจะเป็นดาวน์โหลดอะจริงด้วย หืม อืมสีม่วงน่าสงสัยนะ ทำไมทำท้าแล้วไม่มียิงออกมา เขาได้ปิด Special Task ไหม ก็ไม่น่าจะปิดนะ รอก่อนโอเคทำ task ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว หรือว่าสีม่วงจะ fake task เดี๋ยวเดี๋ยวทำ task ดาวน์โหลดเสร็จก่อนค่อยกดปุ่ม ปุ๊บ ดีอยู่ห้องแอดมินพอดี ไม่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  สีม่วง สีม่วง อ้าวแล้วทำไมไม่ไปทำข้างบนอ่ะ อ้าวไม่มีใครมาทำข้างบน มีไหมเนี่ยไม่มีโอ้ my god ดีที่มาทำ เสีย สี่สามห้า แพ้ไม่ งั้นก็ต้องขอตัดจบไปเพียงแค่เท่านี้แหละ บ๊ายบาย